สำหรับตัวซอฟต์แวร์สำหรับทำสไลด์นะครับ ที่ใช้กับเครื่อง Anet ET สี่ ET สี่ Pro ET ห้า นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ก็คือของ Ultimaker Cura นะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดห้า นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ของอย่างเครื่องผมเป็น Windows นะครับ ก็เลือกเป็น Windows ซึ่งจริง Cura มัน support ทั้ง Windows ทั้ง Mac นะครับ แล้วก็ทั้ง Linux โอเค ก็กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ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  โอเค กดดาวน์โหลดขนาดไซส์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมกนะครับ ผมเซฟไว้ที่ หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องผมเป็น หกสิบสี่ บิต ก็ได้ หกสิบสี่ บิตมานะครับ ก็ทำการดาวน์โหลด หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมา ก็คือตัวนี้ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะติดตั้งได้เลยนะครับดับเบิลคลิก การติดตั้งก็ next นะครับ ติ๊กยอมรับนะครับ โอเค ติดตั้ง โอเคนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง หลังจากที่เสร็จแล้วก็กด finish นะครับ เราก็จะได้เป็นตัว Ultimaker Cura สี่จุดห้า ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ลองเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานนะครับ มีอะไรใหม่บ้างก็เป็นข้อดีสำหรับ Anet นะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือเวลาที่เราจะ add เครื่อง Printer เราต้องไปเลือกของ Prusa นะครับ แต่ในเวอร์ชัน สี่จุดห้า ก็จะมีของ Anet โดยตรงนะครับ พร้อมกับโปรไฟล์ ที่ใช้งานได้ หรือว่าจะเอาโปรไฟล์เดิมที่เคยมีอยู่ มาใช้ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะมา add เครื่องปริ้นโดยที่ add printer นะครับ add printer ผมไม่ได้ add ผ่านเป็น network นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ ก็มาที่ custom นะครับ custom เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอ Anet นะครับ Anet กดเลือก ในนี้ก็จะมี Anet เอ สอง เอ สอง plus เอ หก เอ แปด เอ แปด plus นะครับ ของผมที่มีผมก็จะมีเป็น ET สี่ นะครับ ก็กด add นะครับ ก็จะได้เป็น ET สี่ เข้ามา อันนี้ก็มาดูว่า ET สี่ มันตรงกับ ที่มีไหมนะครับ อย่างแรกก็คือ Machine Setting ก็จะเห็นเป็นขนาด Heat Bed หรือว่า Table นะครับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เรียบร้อย Extrusion นะครับ Extruder หนึ่งหัวก็โอเคตรงเราก็ไม่ได้แก้อะไร หัวโปรแกรมท้ายโปรแกรมก็มีให้เรียบร้อยนะครับ หรือเราจะ add เพิ่มนะครับ ผม add เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเนื่องจากผมมีตัวอื่นด้วย อย่างเช่น ผมมี อี ที สี่ อี ที สี่ Pro นะครับ ผมมี อี ที สี่ Pro ผมก็ add เข้ามานะครับ อี ที สี่ Pro ก็ไซส์เดียวกันกับตัว อี ที สี่ นะครับ เพียงแต่เสียงเงียบนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ โอเค แล้วก็ add เพิ่มนะครับ ผมมีตัว อี สิบหก นะครับ ที่ใช้งานอยู่แต่ว่าเป็นตัวเก่านั้นผม add เข้าไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นผมก็มี อี ที ห้า นะครับ ก็สามารถ add เข้ามาเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างเช่น อี ที ห้า นะครับ ไซส์ก็คือ สามร้อย สามร้อยคูณสี่ร้อย นะครับ ส่วน อี สิบหก ที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้อ่ะผมรีมูฟออกไป อันนี้เป็นของเก่าที่ผมเคยลงเอาไว้ ผมก็ add เข้ามาใหม่นะครับ ก็มาเลือกเป็นตัว อี สิบหก นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามา อี สิบหก ก็จะเป็น สามร้อย สามร้อยคูณสี่ร้อย อันนี้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีหัวโปรแกรมท้ายโปรแกรมอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัว Cura สี่จุดห้า แล้วก็การใช้ร่วมงานกันกับเครื่อง Anet ทรี ดี Printer ET สี่ อี ที สี่ Pro อี สิบหก อี ที ห้า อี ที ห้า Pro นะครับ